ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้มาอีกแล้วเด้อผู้ใดอยากจะได้งัวงามพันธุกรรมดีเป็นงัวลูกคอกสุดโตนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นงัวใหญ่จากเปียกฟาร์มนะครับเพิ่นเอางัวลูกคอกมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกได้ชมนี่หลายเลยเด้อครับพี่น้องเด้อก็เป็นงัว จังมูนี่งัวทอดนี่เป็น F2 นะครับพี่น้องก็ทั้ง F1 นั่นแหละ
F2 ตัวหนึ่ง F2 ตัวหนึ่ง F1 สองตัว
ครับผมตัวใหญ่ๆเลยนะครับผู้ใดอยากได้ใส่ใหญ่ๆนะครับเนาะการซื้องัวใหญ่อยู่นี่สำหรับผู้ที่มักงัวเลี้ยงงัวงามๆนะครับเนาะกะการซื้ออยากให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับว่าพันธุกรรมแต่ละตัวเพิ่นใส่แบบใดนะครับพี่น้องครับแล้วก็การดูแลการจัดการการเลี้ยงนี่นะครับพี่น้องครับต้องบอกว่าอยู่นี่นี่ คอกสะอาดสะอ้านจัดการดีนะครับพี่น้องแล้วก็มั่นใจได้ครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นทับเองสุดโตนะครับพี่น้องครับอยู่นี่หมูใหญ่นี่ก็เกิดอยู่นี่แหละครับผมก็สิมีงัวท้องแล้วก็พร้อมกับงัวสาวด้วยครับ เปียกฟาร์มเพิ่นก็อยู่ที่บ้านเตยตำบลหนองโก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับก็อยู่ถนน เส้นสารคามบรบือพี่นะครับพี่น้องเอา นี่ตัวนี้แดงจึ้งครึ่งผู้ใดอยากได้เดี๋ยวจังสิพามาเบิ่งเอานะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับก่อนอื่นก็สิพาไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับผมนี่ได้อครับพี่น้องครับ คุณแม่สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอามื้อนี้เอางัวลูกคอกมาฝากหลายตัวอยู่นะแม่เนาะ
จ้างัวท้องนี่สี่ตัว
สี่ตัว
จ้าแล้วก็งัวผ่านรอบกับงัวสาวน้อย
ครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ 0935297874 กะเสียวตัวนี้ก่อนเลยบ่
เอางัวสาวตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ตัวนี้ท้องไหมครับนี่
สาวท้องแรกค่ะ
เป็นงัวสาวท้องแรก ตัวนี้เบิ่งกันทางหน้านี่ว่าหุ่นถึกๆปานหมา
จ้าเพิ่นได้
ครับ
ไหล่หนา
ปานหมาพิทบูลครับพี่น้องครับ ไหล่หนา
เชื่องคัก
เชื่องเชื่องตัวนี้เป็นงัวสาวท้องแรกซึ่งเป็น F2 พร้อมนะครับ สีจริงๆนี่เป็นงัวที่สีแดงเข้มนะครับโบดจัดตัวยาวหลังตรง ตัวนี้ท้องก็พอได้ครับแม่
ใส่ลิแกนตองหนึ่งไว้ได้ 4 เดือนค่ะ
สังเกตนะครับรีแกนตองหนึ่งนะครับใต้น้ำเชื้อก็หลายแล้ว
แยกเพศค่ะ
ใส่แยกเพศให้พร้อม ส่วนสูงนี่พี่น้องกะตีซะว่า140ใส่145ไปหา150นะครับตัวใหญ่เติบอยู่ได้ผมตีต่ำๆให้ซื่อๆ
ตี 150บวกลบนี่
150บวกลบก็ได้นะครับ หัวโล้นๆนอกตั้งหลังตรง เอาเบิ่งเอาใหญ่ก็คนหุ่นพี่น้อง ตัวนี้แม่ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ 140,000 บาทค่ะ
140,000อันนี้คืองัว F2 นะครับพี่น้องผู้ใดมักพันธุกรรมดีๆนะครับพี่น้องครับใหญ่ๆกะมาต่อรองเอานะครับ
คลิปว่าหันกลับไปเมดแล้วเหรอคลิปว่าหัน
คลิปว่าหันหมูใหญ่ๆที่หลายๆคนว่า
จ้าไปจ้าไปเมดแล้ว
ไปหมดเลยเด้อพี่น้องงัวเท่างัวหยังหมูนี่นะครับอันนี้หมูใหม่เด้อครับเด้อพี่น้อง นี่อยากได้ต่อรองได้นะครับเนาะ นี่
แข้งขานี่ใหญ่ค่ะ
แข้งขาใหญ่ตัวนี้หลังตรงสวยเด้อนะครับพี่น้องครับเบื้องลักษณะของงัวเอานะครับเนาะ14นะครับพี่น้องครับนี่หน้าตานะครับ
ได้
นี่งัวลูกคอก
ยังบ่ถึงได้ 3 ขวบค่ะ
ตัวนี้2 ปีกว่าบ่แม่
ค่ะ
งัวสาวๆดีอยู่เนาะพี่น้องครับนี่
ท้องได้ 4 เดือน
แข้งขาบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง นี่ท้องได้4 เดือนลีแกนตองหนึ่งพอนอกแยกเพศอันนี้คือทำเองอยู่นี่เลยครับพี่น้องครับ
ค่ะทับอีก
นี่เบิ้งเอานะครับเนาะเบิ้งบันถ่ายนะครับหัวหูหู นี่บึกบึกนี่แหละครับผม ผู้ใดมาของงามกับมาเบิ้งเอานะครับ นี่ เดี๋ยว มาส่องแหลกส่องสาวเบิ้งชัดๆได้ครับพี่น้องให้รายละเอียดง้อให้มันชัดๆนะครับน้องง้อใหญ่
แข้งขาใหญ่ค่ะ
แข้งขาใหญ่เล็บดีๆนะครับนี่ เล็บหนานะครับเล็บหลัง นี่เบิ้งเอา เบิ้งแผ่นหลังเปๆครับเอ้า ผู้ใดมักง้อใหญ่กับมาเอาได้ครับพี่น้องครับ นี่แค่เพียงตัวแรกอันนี้ถ้าเห็นพ่อเห็นราคาซื้อได้ครับเด้อจริงๆอยากจะให้พี่น้องว่าเบิ้งตัวจริงที่หนาคอกอีกที่หนึ่งนะครับเอาเดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวที่2ตัวที่2ครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เป็นF1 เทียบอย่างแม่
อันนี้ F1 ค่ะ
ตัวนี้เป็นง้อ F1 นะครับพี่น้องครับลูก
เป็นท้องสอง
เป็นลูกที่2ลูกแรกไอ้
ลูกแรกใส่ร่วมเพศ96พระเร็วในตัวผู้ค่ะงามๆเมียนค่ะ
ในตัวผู้งามๆที่ขายไปคลิปก่อนนะครับพี่น้องครับ
ชุดนี้ใส่851รุ่นรับ 851
ตัวนี้ใส่รุ่นละ851ตัวนี้แยกเพศป่ะครับแม่
ค่ะ แยกเพศค่ะ
ตัวนี้เป็นใส่แยกเพศรุ่นละ851หางบักยาวเลยนะครับพี่น้องไทยบักนาวตัดตัวนี้สูง150กว่าไปหลายเลยเด้อครับเด้อ งอลูกที่
ท้องได้3 เดือนค่ะ
ท้องได้3 เดือนประกันท้อง
ค่ะรับประกันท้อง
ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องครับ นี่แต่สิพาเบิ้งทางหน้าครับผม
อันนี้รับประกันลูกสวยแดงแป๊ดเลย
นี่ประกันตัวนี้ให้ลูกงามด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิหาไอ้คลิปเก่าๆมาให้เบิ้งว่าสิเห็นบ่นะครับเนาะเมื่อให้เบิ้งผลงานไปน้ำ
เบิ้งเงาหางคัก
ลูดอ 851ตัวนี้แม่เปิดไว้ที่เท่าไหร่
ค่ะ ตัวนี้นี่อยู่150,000 บาทค่ะ
ตัวนี้150,000เด้อครับพี่น้องครับก็ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนาะมาเบิ้งเอาอีกที่หนึ่งแล้วสิพาเบิ้งทั้งท้ายทั้งหางนะครับเนาะ
ตัวนี้นี่หางลาก
หางยาวลากดิน
ดินเลย
เงาหางกันใหญ่ๆพร้อมนี่แหละครับพี่น้องครับ150,000ต่อเอาอยาก
แต่ว่าลูกเพิ่นนี่แดงคักสุดว่าหั่นนะ
นี่นะครับเด้อ นี่ เบิ้งแผ่นหลังตัวที่2ครับพี่น้องครับมีแต่ใส่ใหญ่ๆนะครับเนาะ ของงามของใหญ่นี่แหละสไตล์ของเปียกฟาร์มครับผมมาเบิ้งเอาพี่น้อง เบิ้งแม่บอกแม่พันธุ์แต่ละตัวนะครับ นี่ เด็บบ่มีปัญหานะครับเด้อเอาชัดๆไปเลยพี่น้องครับนี่
ไล่หนาปึ๊กเลย
ใส่150กว่านะครับเนาะตัวนี้ มาเบิ่งเอานะครับ ใหญ่ย่างหนา นี่นะครับ เบิ่งไทยบึกๆเป็นวัวบด อย่างใหญ่นะครับเนาะ ตัวที่2แล้วนะครับเนาะตัวนี้ กันแดดดีดีสีงามมากคักเด้อพี่น้องครับอันนี้มันฝนที่ตกนะครับเนาะ นี่ เบิ่งเอา สองเบอร์แล้วครับผมต่อไปเบอร์3ครับอันนี้ เบอร์ที่3นะครับเนาะ นี่
ตัวนี้สิ
โอเคอันนี้
สุดหนึ่งอะปูแค่ตัวสองตัวพอแต่ละรุ่นแต่ละสุดอะ
นี่นะครับเด้อ อยากให้เพิ่นจัดท่าดีๆกันพี่น้องครับ ตัวนี้เป็น F1 เป็นงวดทอดแล้วก็แดงจึงครึ่งนะครับพี่น้อง
เป็น F1 ค่ะ
อ่ะ ตัวนี้ไอ้ท้องพ่อได้ครับแม่
อันนี้ใส่วีเอลโลโจ 80/0 ค่ะ
ใส่ VL โลโจนะครับพี่น้องครับตัวนี้ใส่แยกเพศนะครับเนาะ
แยกเพศ
ตัวนี้ก็ประมาณใส่ตีสว่าใส่150บวกลบได้คือกันนะครับเนาะ ตัวนี้สีแดงเข้มนะครับ
ตัวนี้ได้ 6 เดือนกว่าๆแล้วค่ะ
ตัวนี้ท้อง 6 เดือนกว่า
ค่ะ ชุดนี้สิโปร ตัวนี้
ๆ ตัวนี้จะโปรนะครับพี่น้อง
ปกติอยู่แสนกว่า มื้อนี้เปิดอยู่ 99,000 ค่ะ
ตัวนี้เปิดที่ 99,000 เด้อพี่น้องครับ
หม่องที่ขายเลยค่ะ
อันนี้หม่องขายได้บ่แม่
แม่นค่ะ
อ่ะ หม่องขายได้ครับ 99,000 คืองัวไซส์ใหญ่นะครับเนาะ ตีซะว่าไซส์ 150 แล้วพี่น้องครับ ไซส์นี่
ใส่ VL
ผู้ใดมักบราห์มันหูสั้น VL โลโจนะครับ มีใบมีหลอดสุดตัวเลยพี่น้อง
มีค่ะ มีใบมีหลอดทุกตัวค่ะ
นี่นะครับ นี่เบิ่งชัดๆไปเลยนะครับเนาะ
ตัวนี้โปรให้ซื่อๆ
ตัวนี้จัดโปรให้
ปกติก็อยู่แสนกว่าคือกันค่ะ
เออ นี่เบิ่งแต่ละตัวนะครับเนาะ เออ นี่เด้อ เดี๋ยวนะครับพี่น้อง งัวน้อย พากัน เดี๋ยวนะ
เอาไปลงมา
น้ำไม่อีกก็ตัวนั้นก็ได้ เอ้า
เออ
นี่ จะพาเบิ่ง
เงาหางใหญ่ครับ เป็นงัวท้องสองค่ะ
อ่ะ เป็นงัวลูกที่สอง ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ตัวจริงๆนี่ อ่ะ ท้ายบักนาวตัดนะครับเนาะ ท้ายมะนาวตัด งามๆสวยๆเลยนะครับ นี่แหละ มีไซส์ใหญ่ๆ งัวท้องสามตัวนี้นะครับพี่น้องครับ ชอบตัวไหนมาเลือกเอา สำหรับผู้มักไซส์ใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ
อากาศก็บ่เป็นใจ
เออ อากาศบ่เป็นใจซื่อๆพี่น้องครับ จริงๆมันงามบ่ครับสีนี่แต่ละตัวนะครับเนาะ อ่ะ เบิ่งเอามุมนี้ อ่ะ 99,000 ครับพี่น้องครับ อยากได้ก็มาเอา นี่ประเภทตำหนิหายห่วงครับพี่น้อง พวกวัคซีน ลัมปี ยาถ่ายพยาธิเฮ็ดให้ครบหมดแล้วนะครับเนาะ เลี้ยงด้วยความสำบายใจเลยครับผม ได้งัวงามพันธุกรรมดีพร้อม อ่ะ ผู้มักงัวใหญ่ก็มาเอานะครับเนาะ นี่แผ่นหลัง เอา สามเบอร์แล้วครับพี่น้อง เบิ่งชัดๆไปเลย ตัวต่อไปเอาตัวไหนครับแม่
จะเอางัวน้อยก่อนค่ะ
ต่อไปเป็นงัวสาวนะครับเนาะ เอาพี่น้องครับ บัดนี้ก็สิเข้าสู่โหมดงัวสาวเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นงัว F1 นะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
F1 หัวโล้นนะครับพี่น้อง อันนี้ลูกพ่อใด อายุจักเดือนล่ะครับ
อันนี้ลูกวีโก้ค่ะ ประมาณ 13 เดือน
ลูกวีโก้เด้อครับพี่น้อง ประมาณ 1 ปี 1 เดือน
ค่ะ
สูงนี่ 135 137 ได้เด้อครับพี่น้อง โดยอย่างต่ำเกือบ 140 อะครับผม ตัวนี้ ลูกวีโก้ประมาณ 13 เดือนนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นงัวโบดดีดอกครับพี่น้องครับ โครงหางนี่ดำปึด แข้งขาโครงสร้างนี่ใหญ่ดีเลยเด้อครับเด้อ นี่นะครับ ผู้ใดอยากได้กะที่เป็น F1 สายพัฒนาราคามินิกะตัวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวสิถามราคาให้เบิ่งนะครับเนาะ ตัวนี้แม่เปิดไว้ที่เท่าไหร่
งัวสาวเปิดเบาๆอยู่ 20,000 บาทค่ะ
อันนี้ 20,000 ถ้วนนะครับพี่น้อง
ค่ะ เป็น F1 ค่ะ
เป็น F1 เอาผู้ใดเบิ่งมาฮอดตัวนี้ก็ถือว่าได้เปรียบแล้วครับพี่น้อง จะเห็นราคางัวราคา 20,000
มีแพงมีค่ะ
แม่น ได้ตัวบักใหญ่ก็ตามคุณภาพครับพี่น้องครับ อยากได้ของงามของใหญ่ราคาก็สิเป็นหลักแสนไปนะครับ นี่ หมู่ F1 ตัวใหญ่ราคาเบาๆก็มีให้นะครับ 722 ตัวนี้นะครับ ด้วย 20,000 ต่อรองได้ นี่นะครับ
ส่งให้100 โลนะคะหมูของเถื่อ
อันนี้ส่ง อันนี้ส่งให้100 โลครับพี่น้องครับนี่
แม่นค่ะ
หรือจะเอาอยากตัวนี้พ่วงไปกับหมูใหญ่ๆก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อหัวบดที่ไรให้เบิ่งทายยางนะครับ
ไปลูกไป
นี่นะครับให้เบิ่งทายยางเบิ่งแข้งเบิ่งขาบ่ถูกบ่ถอน ตัวนี้เป็นงัวโครงสร้างใหญ่เด้อครับ ตัวจริงๆนี่พี่น้องครับ นี่ตัวจริงๆตัวใหญ่มากเลยนะครับ สำหรับอันนี้เบอร์ที่ 4นะครับเนาะ เบอร์ที่4เอางามๆเลยล่ะ F1 เบิ่งมุมกว้างๆต่อไปไปเบิ่ง
F2 ค่ะ
F2 เนาะ พี่น้องครับมาเบิ่งงัวสาวตัวต่อไปครับ ตัวนี้เป็น F2 นะครับ เป็นงัวทรงที่สวย smooth แล้วก็ลักษณะเด่นตัวนี้เป็นโลนธรรมชาตินะครับเนาะตัวนี้ส้นสูงนี่135ไปหา140ได้นะครับ หรือจะตีว่า140บวกลบก็ได้เนาะตัวนี้เป็น F2 ลูกพอได้ครับแม่
อันนี้เป็นลูกบิ๊กโชคค่ะ
ลูกของบิ๊กโช
ในประมาณปี2 เดือนเนี่ย
ประมาณปี 2 เดือนนะครับงัว14 เดือนพี่น้องครับโลนธรรมชาติอย่างสวยอ่ะผู้ใดอยากรู้ว่างัวทรงสวย smooth เป็นยังไงกะตัวนี้แหละครับพี่น้องเป็นโลนธรรมชาตินะครับเนาะนี่โครงสร้างสูงใหญ่ด้วยล่ะครับผม เล็บไม่มีปัญหานะครับเนาะ ให้ดูเล็บวัวนะครับเล็บคนบ่ต้องเบิ่งเลยพี่น้องครับ <laughs> งัวงามแต่ไหนเอ๋อนี่ เล็บหน้าเล็บหลังบ่มีปัญหางัวงามๆอ่ะ นี่อนาคตไกลครับพี่น้องครับตัวนี้แม่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่52,000 บาทค่ะ
52,000ย้ำนะครับเด้ออันนี้คืองัว F2 นะครับพี่น้อง งัว F2 สายพัฒนาลูกเขาลูกกันดีนะครับผู้ใดบ่ท่าน
แล้วแต่ความสวยค่ะ
ครับผู้ใดบ่ท่านเข้าใจเรื่องของงัว F คือหยังผมเฮ็ดคลิปไว้ให้แล้วได้อพี่น้องได้ไปศึกษาเบิ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะได้เข้าใจนะครับเนาะ บูดสนิทนะครับพี่น้องครับนี่ดูชัดๆถ่ายเบิ่มเบิ่มบิ๊กบิ๊กนะครับ นมกับบ่มีตึงนะครับพี่น้องขนหางบ่ดอกบ่แซม ก็ถือว่าเป็นงัวที่หนังหนาค่อนข้างที่จะเจ้าเนื้อเหมาะสำหรับเป็นแม่บล็อกอีกตัวหนึ่งครับก็ตามเกรดนะครับพี่น้องครับ อยากจะได้แบบนี้ก็ ต่อรองเอาอีกนะครับ50,000 50,000เท่าไหร่กับแม่
52,000ค่ะ
52,000นะครับพี่น้องครับ สวยๆเลยนะครับเนาะ นี่ เลือกเอานะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ นี่ เอาเบื้องแผ่นหลังนะครับ หลังตรงดิกคือกันครับพี่น้องครับล้วนธรรมชาติอย่างสวย เราสิพาเบื้องทางหน้าหน้าตรงนะครับเนาะ เบื้องชัดๆที่เราจุดครับพี่น้อง ผู้ทายก็อยากเห็นง้อชัดๆนะครับ ผู้ใดเห็นว่าท่านแน่ใจกับมาเบื้องข้อครับพี่น้อง ยุคข้อหังบักหลายมีแตะตรงงามๆครับผมในส่วนของ F2 นะครับตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่
ก็ผ่านไปเดี๋ยวจะพาไปเบื้องตัวต่อไปครับ
ค่ะ
พี่น้องครับกลับมาเบื้องตัวที่ 3 ของงัวสาวครับวันนี้ F ยังครับแม่
F2 ค่ะ
F2 ตัวนี้งัวจักเดือนเหรอครับ
งัวได้6 เดือนค่ะ
งัวได้6 เดือนนะครับเป็น F2 พี่น้องครับใส่นี่ก็ประมาณสูง100ประมาณ120นะครับเด้อ นี่นะครับเนาะสูง120ลูกของพ่อใดเนาะครับนี่
เป็นลูกKF31ค่ะ
ลูก KF31 จักเดือนเหรอครับ
ได้ 6 เดือนได้6 เดือน
6 เดือนนะครับเนาะ
ค่ะ
KF31 6 เดือนเป็น F2 นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องอมนะครับพี่น้องครับแต่ว่าเนื้อหนังค่อนข้างที่จะหนาอยู่นะครับเนาะ นี่แหละเอาไปพัฒนาเอาครับผม อยากได้ตัวนี้เดี๋ยวที่ถามราคาให้นะครับเนาะตัวนี้แม่เปิดเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้อยู่22,000ค่ะ
ตัวนี้อยู่22,000นะครับพี่น้องเป็น F2 นะครับอันนี้มีใบเหรอเนาะ
ค่ะมีใบเพชรทุกตัวค่ะ
อันนี้มีใบเพชรสุดโตด้วยครับพี่น้องครับกับธรรมชาติของงัวหน่อยครับพี่น้อง
เพิ่นเห็นเขาเข้าคอก
เห็นเขาเข้าคอกว่าสั่นพี่น้องครับอ้าวนี่ละ F2 อยากได้ก็มาเอานะครับเนาะเดี๋ยวจังเขาลูกจังเขาเดี๋ยวมาชุดถ่ายคลิปให้พี่น้องมึงก่อนนะครับเนาะนี่นะครับอยู่นี่ดีดกอันนี้นี่22,000ต่อเอาย้ำนะครับคือว่า F2 นะครับเนาะพัฒนาเอานะครับเนาะอยากได้สายงามๆนะครับพี่น้องนี่ตัวนี้ตำหนิบ่มีแล้วพี่น้องเด้อสูงประมาณ120บวกๆเอาตัวต่อไปครับ
ค่ะเอาตัวนี้ลูก
ตัวต่อไป
ลูก KF31
ต่อไปตัวนี้เป็นลูก KF31 ตัวนี้
10 เดือนค่ะ
ก็เป็น F2 นะครับพี่น้องตัวนี้10 เดือนถือว่าโตใหญ่เด้อล่ะครับพี่น้องสูงนี่130กว่า
เห็นเขา
133 135ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นทรงสวยสมมุติอีกตัวหนึ่งนะครับตัวบักเงาเลย KF31 แล้วแม่
แม่นค่ะ
นี่นะครับพี่น้องครับนี่ลำบักเงาเลยล่ะเป็น F2 ตัวนี้แม่เปิดเท่าไหร่นี่
ตัวนี้อยู่32,000 บาทค่ะ
นี่ตัวนี้32,000ตัวงามเลยเด้อพี่น้อง
แข้งขาใหญ่ค่ะ
แข้งขาใหญ่แล้วก็
เพิ่นออกคอกไหม
อันนี้เพิ่งออกคอกใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ปกติเชื่องบ่คักพุ่นล่ะ
นี่นะครับเนาะตัวเงาๆนี่แหละครับ
บ่ทันเข้าลูกบ่ทันเข้าเดี๋ยวทายก็ลูก
นะครับเนาะนี่นะครับเด้อเอานี่เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเงาหางนะครับเนาะว่าจะตื่นเดี๋ยวให้เบิ่ง
แข้งขา
หม่องคือเก่าเลยครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ดีอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวตัวต่อไปตัวนี้ว่าแม่
ตัวแม่ค่ะ
ตัวนี้
เป็นลูก966พันละเร็วค่ะ
ตัวนี้เป็น F2 คือกัน966พันละเลี้ยวนะครับพี่น้องครับอายุจักเดือนครับนี่
6 ถึง 7 เดือนค่ะ
6 ถึง 7 เดือนตัวนี้นี่ต้องบอกว่าหนังย่างหนาเด้อครับพี่น้อง
มีไปเพชรมาเหมือนละ
F2 มีใบเพชรให้แล้วนะครับเนาะนี่เสียดายการมันมืดจังหน่อยพี่น้องครับงวดนี้เบียงงามนี่แหละ
ค่ะตัวนี้แม่รุ่น155ค่ะ
ครับแม่สูง155เด้อครับพี่น้องตัวนี้ก็ใส่ประมาณ130เด้อครับเด้อส่วนสูงพี่น้องครับนี่ฮะเบิ่งเอาตัวนั้นนี่แม่เปิดเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่49,000 บาทค่ะ
49,000
เป็นอันหลอดนอกค่ะลูกนอก
เป็นลูกนอกเด้อครับพี่น้อง966พันเลี้ยวนะครับพี่น้องครับนี่เป็นงัวบดนี่แหละครับลูกพอนอกเป็นยังไงนะครับเนาะเบิ่งเอานะครับนี่เครื่องดำๆนะครับแล้วก็เงาหางใหญ่ๆนะครับหูสันบามันนี่ยังงามเลยเด้อพี่น้องเด้อการเดินการยางขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะนี่แล้วสิรอเบิ่งอีกข้างหนึ่งข้างขวาบ่ปานบ่ดังนะครับเนาะ
เนื้อหนังดีค่ะ
นี่นะครับนี่ข้างซ้ายนะครับเบิ่งเอานี่หนังหนาๆนี่แหละพี่น้องครับ ใครอยากได้งามๆกะมาเบิ่งเอานะครับเนาะจากเปียกฟาร์มอันนี้ผมแนะนำให้พี่น้องมาเบิ่งอยู่หน้าคอกในคอกของเพิ่นนะครับเด้อแล้วก็มาเบิ่งคอกว่าเพิ่นเลี้ยงจังไดนะครับเนาะ
ค่ะว่าใส่กว่าใส่แสนกว่าคนมาเบิ่งปีหน้าคอกหมดแล้วค่ะ
จะได้เห็น แม่น ใส่หมูใหญ่ๆจากคลิปก่อน
จ้าเพิ่นมาเบิ่งหน้าคอกหมดเลย
แม่นครับเพิ่นมาเบิ่งอยู่หน้าคอกเพิ่นเก่าหลายๆคนที่ว่าแพงนะครับผมมาเห็นนี่หนีบ่ออกนะครับมันงามนะครับ เราเห็นการดูแลพี่น้องจะ มั่นใจได้นะครับเนาะ ตัวต่อไปครับบัดนี้
ค่ะเป็นแม่แยกลูกค่ะ
ต่อไปเป็นแม่แยกลูกเป็นแม่ F1
ลูก แม่นค่ะแม่เพิ่นผ่านรอบเมื่อวานนี่ใส่
อัน
ช็อกโกแลตไว้ได้23 วันพอดี
นี้แม่ใส่ช็อกโกแลตพันรอบไว้
แม่นค่ะ
รอบหนึ่งแล้วเด้อพี่น้อง
ลูกเพิ่นขายไปเมื่อวานนี่
ลูกตัวแม่ตัวผู้
ลูกตัวแม่ค่ะ
ลูก F2 ขายไปแล้วเด้อพี่น้องครับตัวนี้เป็นแม่ F1 ตัวนี้เป็นลูกที่ใดครับที่ใส่ไว้
ที่อันนี้ลูกสองกันในท้อง
ลูกที่2สูงกับตีสว่าใส่150นะครับใหญ่อยู่นะครับเนาะอาจจะมันนำเลี้ยงท่านได้เต็มซื้อด้วยครับพี่น้อง
จ้านี่ลูกเพิ่นเพิ่งออกนม
ครับผม ตัวนี้แม่เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดเบาๆอยู่ตัวนี้อยู่ 30,000 บาทค่ะ
ตัวนี้30,000ถ้วนพี่น้อง
ค่ะผสมพันธุ์รอบ
30,000ถ้วนพ่อเด้อพี่น้องตัวนี้ครับมันเป็นงัวทรงดีเนาะผิดแต่ว่ามันท่านเต็มหนังสือเป็น F1
แม่นค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ผมการันตีให้ไว้เป็นให้งัวที่ให้ลูกงาม
ลูกสวยค่ะลูกสวย
ลูกงามนะครับหมายเลข752นี่พี่น้อง
ได้ราคาลูกเพิ่นแล้วก็เลยแม่เพิ่นก็เลยขายราคาต่ำค่ะ
ครับผมเอาไปเป็นแม่บอกได้ครับพี่น้องครับในราคาหลักสามนี่ในตัวบอกไง
เชื่องเชื่อง
นี่ครับ
แข้งขาใหญ่ค่ะ
ตะกี้หมูนี่งัวหลักแสนหมดได้พี่น้องเด้อหมูนี่ นะครับเนาะแข้งขา ใหญ่ๆขาสูงยาวๆนะครับพี่น้องครับนี่กระดูกใหญ่ๆนะครับเนาะเล็บบ่มีปัญหา
เป็นว่าหนังหนาค่ะ
หนังนะเบื้องดีๆมีความลึกอยู่ได้พี่น้องครับ โบทจัดเต็มนะครับเนาะ โบทแบบจัดเต็มเลยนะครับ อันนี้พร้อมใบสุดโตเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะพร้อมใบทุกตัวค่ะ
พร้อมใบสุดโตตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ จากใดก็มาเอานะครับเนาะ ต่อไปสิภาพไปฟังท่านนั้นนะแม่เนาะ
ค่ะเหลือแม่ลูกคู่หนึ่งค่ะ
มีแม่ลูกอีกคู่หนึ่งนะครับเอาเบิ้งมุมไกลพี่น้องครับนี่เบิ้งเอาแต่ละตัวนะครับเนาะ แม่ลูกอีกคู่หนึ่งทางพุ่นเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับ เอาพี่น้องครับบัดนี้ก็สิมาปิดท้ายด้วยแม่ลูกF1 F2 แล้วก็แม่ทองเลยเด้อครับตัวนี้ลูกย่างลึกย่างงามนะครับเนาะ อันนี้ไอเอาแม่ลูกอันนี้ลูกพ่อใดครับเนี่ย
อันนี้ลูกออกฟอร์ดค่ะ
ลูกออกฟอร์ดเป็น F2 นะครับพี่น้องครับตัวลูกเพิ่นจัก
ค่ะได้4 เดือนค่ะ
4 เดือนนะครับพี่น้อง
4 เดือน
เดี๋ยวนะครับเด้อพี่น้องลูกมันอยู่ทางพุ่นนะครับเนาะ4 เดือนแม่ท้องจักเดือนครับ
แม่ท้องเข่า3 เดือนพอดีค่ะตรวจท้องแล้ว
แม่ท้อง3 เดือนลูกออกฟอร์ด4 เดือนนะครับเป็น F2 นะครับเนาะ
ค่ะแม่เพิ่น นี่มีติ่งหนึ่ง
เอาคู่นี่แม่สูง150ได้เด้อครับพี่น้องซื้อ2ได้3นะครับคู่นี้แม่เปิดเท่าไหร่นี่
ตัวนี้เปิดรับหนาคอกอยู่ 49,000 บาทค่ะ
49,000ออกคารถเอาหรือเอา
ซื้อ 2ได้ 3 แต่ว่าแม่เพิ่นมีนมเม็ดข้าวโพดติ่งหนึ่ง
ราคาหนาคอกอันนี้ซื้อ2 อันนี้มองตีนี่เพิ่นบอกเด้อครับเด้อ
ค่ะที่บอกลูกค้าแจ้งลูกค้าไว้
ส่วนหลับผู้บ่มักนมติงแม่มีติงนะครับพี่น้องแต่ว่าได้ลูกยางงามเด้อครับตัวนี้พี่น้อง
จะอยู่ในท้องใส่ KF31 ได้ 3 เดือนพอดีค่ะ
แม่ลูกเฮ็ดเขาให้แล้วนะครับเนาะนี่ลูกเหงาหางบักใหญ่ย่างลึกนะครับเป็นงัวแม่เท้าโบดนะครับพี่น้องครับลูกแดงนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ F2 ย่างสวยนะครับ
ซื้อสองได้สาม 49,000
อันนี้คือ 49,000ครับพี่น้องตีเอาลูกถึกตัวละเท่ากับแม่นะครับเนาะ
ไปลูกปะ
เออนี่นะครับ
แม่เพิ่นก็ใส่
แม่
KF31 ไว้
อันนี้ลูกที่ใดครับตัวแม่เพิ่นนี่
ที่สองค่ะ
ลูกที่สองนะครับนี่ลูกแรกยืนอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับแม่นบ่นี่ลูกแรกบ่นี่
แม่ค่ะอันนี้ลูกแรกเนี่ยอันสองในท้อง
ลูกแรก ลูกที่สองในท้องนะครับพี่น้องครับเอา นี่บรามันหงสันโบดนะครับแม่อ้างใหญ่พร้อมนะครับนี่ดูชัดๆตอนนี้ขาทกขาถอนบ่มีฉีดวัคซีนลัมปีให้แล้วยาพยาธิก็ให้
ค่ะมีแต่จะเป็นติงติงเดียวนั่นแหละ
นะครับ นี่ ผมมีติ่งหนึ่งแต่ผมเดี๋ยวท่านเห็น
ค่ะมีติงหนึ่งทั้งอันน้อยๆทั้งหลัง
ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเอานี่แหละจากเปียกฟาร์มมื้อนี้ก็ ให้พี่น้องเลือกเอามักงัวทองใส่ใหญ่มักแม่ลูกราคาพอเอานะครับพี่น้องครับแบบใดก็ตามคุณภาพเกรดมันใหญ่มันสวยกับราคาก็สิเป็นหลักแสนนะครับเนาะอันนี้ซื้อ2ได้3ก็งามคือกันกับสำหรับราคาเกษตรกรก็40,000กว่านะครับ มาเลือกเอากะ คลิปนี้น่าจะมีให้แค่นี้นะแม่เนาะ
ค่ะมีแค่นี้ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ